สวัสดีครับ วิดีโอนี้มา ถ่ายเบื้องหลังให้ชมนะครับสำหรับน้องๆบางท่านที่อยากเห็นขั้นตอนการลงสีนะครับ หลังจากรองพื้นและอยากเห็นตอนที่ลงสีจริงนะครับ ว่าเป็นยังไง ก็เนี่ยครับ ภาพ ฝั่งซ้ายอันนี้เป็นต้นแบบที่ปริ้นมานะครับ ขวาที่มือผมแปะอยู่นี่คือรองพื้นด้วยสีอะคริลิกไปแล้วนะครับ บนกระดาษ100 ปอนด์ที่เราใช้เขียนสีน้ำเนี่ยนะฮะ ก็เขียนลงบนด้านหยาบนะครับ แบบนี้มันจะยังเป็นแบนอยู่ มีสีเรียบๆขั้นตอนต่อมาผมก็จะเน้นน้ำหนัก เสร็จแล้วค่อยไปสร้างพื้นผิวนะครับ เป็นขั้นตอนสุดท้าย สเต็ปงานก็จะมีร่างภาพ นะครับรองพื้นเน้นน้ำหนัก แล้วก็สร้างพื้นผิว มีอยู่ 4 ขั้นตอนนะครับ นี่อยู่ในขั้นตอนที่2นะครับ โอเคครับนะเดี๋ยวให้ดูคร่าวๆนี่นะครับ อันนี้แสงมันจะส่องมาเยอะสักหน่อย อาจจะดูหน้าขาวจ้าๆแปลกๆสักหน่อย นะครับ แต่ถ้าดูของจริงมันจะมีมิติกว่าที่ในเห็นในวิดีโอนะครับ โอเค เอาเป็นว่า นี่อยู่ในขั้นตอนที่รองพื้นแล้วนะครับ จะเป็นแบบนี้ ทีนี้ผมใช้สีไม้เพื่อเน้นน้ำหนักภาพ แล้วจะเอาไป เติมพื้นผิวอีกทีพวกเส้นผมหรือว่ารอยกะรอยสิวต่างๆ ถ้าเราจะเติมนะเราก็ค่อยเติมนะครับ โอเคครับ หลังจากรองพื้นเสร็จสับขั้นตอนรองพื้นก็ ดูตามแบบนะฮะสีเขียวเราลงสีเขียวไปเอาสีอะคริลิกระบายน้ำ ไอ้สีอะคริลิกผสมน้ำไม่เยอะครับ มาระบายให้เป็นเหมือนสีน้ำนะครับทาลงไปเรียบๆสีผิวก็ลงไปแบบนี้เรียบๆต่างๆแล้วทีเนี้ยถึงจะมาเน้นน้ำหนักเน้นน้ำหนักก็จะใช้สีไม้นะครับ สีไม้ก็ตามสะดวกที่เพื่อนๆมีนะครับ ทีเนี้ยก็เราก็มาเติมโดยการ แรงเงาเข้าไปนะลงบนตรงนี้ สาเหตุที่เราไม่วาดสีไม้ไปเลยเพียวๆ เพราะว่าเวลาเราลงสีไม้ลงบนกระดาษเนี่ยมันจะขึ้นเม็ดขึ้นมา แต่ถ้าการรองพื้นลงไปก่อนเนี่ย เวลามันขึ้นเม็ดขึ้นมา มันก็จะเห็นสีที่เรารองพื้นเอาไว้นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูใกล้ๆนะครับ ลองซูมเข้าไป เดี๋ยวผมลองซูมเข้าไปนะครับ ตัวนี้นะเดี๋ยวเพื่อนๆดูบริเวณจมูกตรงนี้นะครับ ต้นแบบจะเข้มตรงนี้ใช่ไหม ตอนนี้ผมรองพื้นไปแล้วนะครับ สีผิวออกอมชมพูหน่อยๆ แล้วทีนี้ผมก็เอาสีไม้ที่เป็นสีผิวออกไปทาง ออกชมพูหน่อยๆเนี่ยนะ ระบายไปอย่างนี้นะครับ โดยปกติแล้วเนี่ย ถ้าเป็นการระบายลงบนกระดาษ100 ปอนด์เลยเนี่ย มันจะขึ้นเม็ดขาว ตัวนี้ก็ยังเห็นอยู่แต่มันเห็นเป็นสีที่เรารองพื้นไว้แทนนะครับมันเกิดการลวงตานี่คือเหตุผลที่เราทำการรองพื้นก่อนนะครับ ผมก็จะไล่ทำแบบนี้ทำไปเรื่อยๆเหมือนแรงเงาดินสอขาวดำนะครับก็ดูน้ำหนักแล้วก็เติมไปเติมไปก็เกลี่ยดินสอไปก็หา อันเนี้ย นี่เป็นดินสอเกลี่ยสีนะครับเป็นเอาไว้สำหรับเกลี่ยสีไม้ ผมก็ลงไปอย่างเงี้ยแล้วก็เอาเจ้าเนี่ยเกลี่ยหรือไม่ก็เอา สำลีก้านที่เป็นไอ้ cotton bud นะครับมาเช็ดเช็ดถูถูทิชชู่อะไรแบบเนี้ย เอามาเช็ดเอามาถู บางช่วงที่มันต้องการทำ background ให้ฟุ้งๆเกา airbrush มาฉีดพ่นนะครับ step งานจะมีประมาณนี้ นะครับถ้าจะให้ทำให้ดูตั้งแต่ต้นจนจบเลย มันต้องถ่ายเป็น timelapse ไว้พอถ่าย timelapse อธิบายประกอบก็ไม่อาจจะไม่ได้ เนื้อหาสาระครบทั้งหมดนะครับมันต้อง คือต้องนั่งดูยาวๆเป็น real time ไปเลย ก็ ดูเป็นคำแนะนำแล้วกันครับเพื่อนๆเนี่ย รองพื้นไปเสร็จใช่ไหมก็มาเติม แล้วก็ไล่ทำแบบนี้ไปทีละส่วนทีละส่วนแล้วภาพมันจะแน่นและดูมีมิติขึ้นมาเห็นไหมครับ เนี่ยทีนี้ผมจะขึ้นไปทำหน้าผากหน้าผากยังรองพื้นอยู่นะครับ ทีนี้ผมก็ไปเติมหน้าผาก แล้วก็แรงเงาเหมือนเราฝึกดอวิ่งดินสอขาวดำนะครับ ลงไปอย่างนี้ ลงไปแล้วก็ มาทำให้มันเป็นเหลี่ยมเป็นมุมของหน้าผากตามกายวิภาคนะครับ แล้วก็ดูสีกับต้นแบบไปด้วยเอาให้ใกล้เคียงที่สุด 70-80% มันก็จะดูออกมาเป็นแบบนี้ นะพองานเสร็จจะเป็นแบบนั้นนะครับ ทั้งนี้ก็อยู่ที่สีไม้ที่เรามีด้วยนะครับบางทีสีมันไม่เอื้อไปถึง บางที มันสดไปก็จำเป็นจะต้องเบรกสีนะครับขั้นตอนกระบวนการพวกนี้เราก็มีทักษะความรู้อยู่แล้ว ในเกี่ยวกับ ทฤษฎีสีนะครับว่าเบรกสียังไงสีมันสดไปทำการ ทำให้มันหม่นมันหมองให้มันซีดจางไงมันค้ำเนี่ยให้เราต้องทำยังไงนะครับอันเนี้ยเพื่อนๆน่าจะรู้อยู่แล้วนะครับ มันอยู่ในพื้นฐานของเกี่ยวกับสีนะครับ เราก็ทำไปเติมเข้าไปให้มันดูมีมิตินะครับ เนี่ยแบบนี้แหละครับ รองพื้นแล้วกันนี้น้ำหนัก ที่ผมชอบโพสต์สีอะคริลิกผสมสีไม้เนี่ยครับผมทำแบบเนี้ย ที่เหลือก็แล้วแต่กระบวนการของแต่ละท่านนะครับว่าจะร่างเลยไหมร่างสดขึ้นมาหรือจะ ลองลายเอาก็แล้วแต่ความถนัด ในขั้นตอนเบื้องต้นก็มีวิธีเยอะแยะมากมายมันเป็นการผสมนะครับเป็นสื่อผสมหลากหลายวิธีแล้วแต่ ลักษณะงาน นะครับพอเติมไปก็เริ่ม แน่นขึ้นมา ผมต่อหนึ่งภาพจะใช้เวลานานครับต่อหนึ่งใบหน้าเงี้ยนานเป็นชั่วโมงชั่วโมงเลยทีนี้ขอรวบรัดตัดความมาทำเส้นผม ก็ตรงผิวตรงอะไรก็จะทำแบบที่เพื่อนๆเห็นแล้วนะครับ ก็เอาสีไม้มาทำไปเรื่อยๆผสมสีนั่นสีนี่ ทีนี้ผมจะเติมผมให้ดูนะฮะ แล้วก็ดูจากแบบ อันนี้ผมเอา Photoshop ทำเพราะว่าลูกค้าเขาต้องการ เอา ตัวที่เป็น คนจีนนะครับ ในหนังจีนเนี่ย แล้วเขาต้องการเอาใบหน้าเขาใส่ ผมก็ทำการตัดต่อ เท่าที่ทักษะไอ้พอจะมี Photoshop นิดๆหน่อยๆก็ลงสีเป็นไกด์นะครับเขาเป็นผมสีทองๆนะครับ โอเค อันนี้ผมลองพื้นไว้แล้วคร่าวๆ ผมก็จะเอาสี หาสีมาที่ใกล้เคียงนะครับ มันไม่ได้เหมือนกับตรงนี้เป๊ะๆหรอกครับ 100% มันไม่มี เพราะสีของเรากับ ในคอมมันคนละอันกัน แล้วก็ได้แต่ทำให้มันใกล้เคียงครับ ทำดูคล้ายๆสัก 80% นี่ก็ ถือว่าคุณทำสำเร็จแล้วครับ อย่างเงี้ยนะฮะ เดี๋ยวผม คุมสีทองโอ๊กนะครับ สีทองออกเหลืองๆโอ๊กสักหน่อย เติมไปแบบเนี้ย นะครับ เนี่ย มันขึ้นเม็ดเหมือนกันนะครับ แต่มันเห็นสีที่เราทาไว้ เนี่ยถ้าคุณดูใกล้ๆคุณจะเห็นนะครับ ถ้าลงตรงเนี้ยตรงๆกระดาษขาวๆเนี่ยจะขึ้นเม็ดเป็นจุดๆๆขาวๆขึ้นมาเลย นะครับ ไม่ใช่ว่า ผมใช้ ด้านหยาบมันเลยเป็นด้านเรียบก็เป็นครับ แต่มันเป็นเม็ดเล็กๆ วิธีที่จะไม่ให้มันเป็นก็คือรองพื้นเอาไว้แบบเนี้ย มันยังเป็นอยู่แต่มันลวงตาครับ ทีนี้ผมก็จะเริ่มทำเป็นส่วนที่เป็นเส้นผมนะครับ แล้วก็เหลา ให้มันแหลมๆนะครับ ใช้กบเหลาหรือใช้คัตเตอร์เหลาแล้วแต่ถนัด เหลาให้มัน เส้นดินสอแหลมๆแล้วก็มาขีดเป็นเส้น นี่ครับ นี่น้ำหนักเสร็จก็มาไล่เติมพื้นผิวแล้วครับเนี่ยครับอย่างเงี้ยครับ ค่อยแกะกับแบบว่า เป็นยังไง เส้นผมตวัดไปทางไหนเขาบอก อันตอนที่ผมทำตรงนี้เสร็จเขาบอกว่าเอาผมมาบังหูเลยนะครับ มันก็เลยได้ออกมาแบบนี้ หูก็เลยไม่มีในภาพที่วาดจริงนะครับ ทีนี้เราก็ มโนเอาแล้วครับผม ว่าน่าจะเป็นไปทางนี้ ตรงนี้ก็ต่อลงมา ทีนี้เราก็ไปหาแบบที่เป็นเส้นผมที่แบบเป็นผมปลอยข้างหลังเนี่ย ลักษณะมันจะทิ้งอยู่แบบไหนนะครับ แตะลงไหลทางไหนมันจะสะบัดกันไปทางไหนเราก็ต้องหาที่เป็นผมจริงๆมาแกะนะครับ ทำงานมันค่อนข้างซับซ้อนอยู่ครับ รูปหนึ่งกว่าจะเสร็จ ตรงนี้นะฮะ ก็คัดออกมา ส่วนที่เป็น ต่างหูนี่ก็เว้นไว้นะครับ หรือถ้าเราพลาดไปก็ไม่ต้องซีเรียสครับ เพราะเราวาดผสมสีอะคริลิก สีอะคริลิกจะเอามาทับสีไม้ได้สบายมาก แล้วก็ทำไปก่อน นี้นะครับ เขียนไปขีดเป็นเส้นผมไป แล้วก็เน้นน้ำหนักไปด้วยพร้อมๆกันในแต่ละส่วนในแต่ละจุดแบบนี้ครับ นี่นะฮะทำแบบนี้ครับ เทคนิคสีอะคริลิกผสมสีไม้ ที่หลายท่านอยากเห็นตอนที่ลงสีจริงๆนี่ทำยังไง อย่างเงี้ยครับ ก็เหมือนกันในส่วนของเสื้อผ้าเนี่ยเขาจะมีลายเป็นจ้ำๆเป็นลายดอกไม้ดอกซากุระอะไรแบบเนี้ย เราก็เอา มาเขียนแกะหาสีที่ใกล้เคียงกับแบบแล้วมาทำนะ แบบนี้ครับ เงี้ยนะ อันนี้มันออก เป็นสีน้ำตาลนะแล้วทีนี้เราก็ไปหาน้ำตาลที่เข้มขึ้นมาเติมครับผม ใช้เวลาอยู่นะรูปหนึ่งไม่ได้เสร็จง่ายๆนะครับ เนี่ยอย่างเงี้ย เห็นไหมครับเน้นเข้าไป ให้สังเกตจังหวะการระบายนะครับเพื่อนๆเวลาที่เพื่อนๆระบายเนี่ยถ้าเราจับเอียงเนี่ย การถากหรือขูดสีลงไปในเนื้อกระดาษจะแบบหนึ่งถ้าเราจับดิ่งชันลงมาเนี่ย ก็จะมันจะ ซอนคือเข้าไปในหลุมเนื้อกระดาษในผิวกระดาษนะครับเพราะงั้นผมต้องคอยเหลาให้แหลมอยู่บ่อยๆ นะครับผมก็เลยจะใช้กบเหลาดินสอที่เขาแถมมาให้ในกล่องสีไม้เนี่ยนะครับ เนี่ย เหลาด้วยกบเอานะครับมันจะได้เส้นเล็กๆแหลมๆเราก็จับดิ่งๆ จับตั้ง90องศากับ กระดาษนะครับผมเนี่ยจับชันอย่างเงี้ยแต่จากปกติอย่างนี้ใช่ไหมผมว่าจับตั้ง สมมติอันนิ้วผมเป็นกระดาษปกติเราจะจับระบายอย่างนี้ใช่ไหมครับแต่พอผมต้องการให้มันเข้าไปในซอกในหลืบกระดาษเนี่ยผมจะจับตั้งแบบนี้นะครับให้มันลงไปแล้วก็คอยเหลาให้แหลมอยู่ตลอดนะครับ เนี่ย แล้วก็ค่อยๆ ไปทีละนิดทีละนิด ต้องใจเย็นๆนะฮะ วาดสีไม้เนี่ย ค่อยๆไป ทำเหมือนเราต่อจิ๊กซอว์ไปทีละส่วนทำให้เสร็จทีละหย่อมทีละหย่อมแล้วก็มีกำลังใจไปเรื่อยๆครับตรงนี้เสร็จแล้วนะต่อไปต่อไปทีละนิดทีละหน่อยเพราะงั้นรูปหนึ่งค่อนข้างใช้เวลาแล้วก็ มันมีคุณค่ามันมีมูลค่าในตัวของมันทั้งกระบวนการที่เราทำและเมื่อผลงานที่เสร็จสมบูรณ์นะครับ นะเพราะงั้น นานมากรูปหนึ่งกว่าจะเสร็จได้ นะครับที่เพื่อนๆเห็นปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ นั่นคือทำมาใช้เวลามานานแล้ว จึงมาเก็บให้ดูนิดๆหน่อยๆเนี่ยครับเห็นไหม ทีนี้ มันยังไม่เนียน เมื่อกี้ผมพูดถึง ดินสอสำหรับเกลี่ยสีไม้นะครับมันมีหลายยี่ห้อนะฮะ ผมใช้ตัวนี้นะ เราก็เอามาถูครับผม เกลี่ยไป มันจะไปกดให้ไส้ดินสอที่เราระบายลงไปในกระดาษเมื่อครู่นี้ แทรกลงไปให้มันลึกลงไปในผิวกระดาษนะครับ มันจะเนียนลงไปเลย เพื่อนๆหาสั่งซื้อได้ครับพิมพ์ในอินเทอร์เน็ตลองดูว่าดินสอเกลี่ยสี ดินสอเกลี่ยสีไม้นะครับ นี่ เห็นไหมเอ่ยนุ่มลงมาเลยทีเดียวนะครับ เราก็จะไล่ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับทีนี้ ลองมาดูอันถัดมาบ้างนะครับ ของผู้ชาย เห็นไหมครับอันนี้ผมเน้นด้วยสีอะคริลิกก่อน เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับมุมภาพมันจะแปลกๆหน่อย เนี่ยครับ อันนี้คือ เน้นน้ำหนักด้วย สีอะคริลิกแล้วแต่มันยังไม่เนียบผมก็จะเอา airbrush มาเก็บเพิ่ม นะครับมาแกะแบบกันเอาไว้บังหน้าคนนี้บังคนนี้เราเอา airbrush มาพ่นพ่น เดี๋ยวผมลองยกไปให้ดูนะครับ นี่ครับผม ผู้ชายนะครับก็คือ ใช้ airbrush ไม่ใช่ใช้สีอะคริลิกครับผม ทาลงไปแล้วนะครับเน้นน้ำหนักเนี่ยเน้นน้ำหนักแล้วแต่ยังไม่ได้เติมพื้นผิวก็คือพวกรอยเส้นด้ายหรือว่า ถ้าผ้าเขาเป็นขนสัตว์อะไรต่างๆก็จะทำการเติมนะ ตอนนี้คือทำให้มันเนียบในส่วนที่เป็นความมันวาวของผิวผ้านะครับตอนนี้ยังไม่เงานะเนี่ยมันยังคมอยู่ เดี๋ยวมันจะชัดสวยเนียนขึ้นมาด้วย airbrush นะครับ สังเกตหน้ายังแบนอยู่ครับนี่คือรองพื้นอยู่ เนี่ยหลังจากรองพื้นเสร็จปุ๊บพอมาเน้นน้ำหนักก็จะได้แบบเสื้อเนี่ยครับเห็นไหมครับมันจะมีมิติขึ้นมาเพราะงั้นการทำงานค่อนข้างใช้เวลามีหลายขั้นตอนนะครับ กว่าจะเสร็จได้แต่ก็ผมโชคดีอย่างหนึ่งที่ทุกๆงานของผมลูกค้าเขาจะเข้าใจในกระบวนการที่ผมทำงานครับ ทีนี้เดี๋ยวเพื่อนๆลองไปดูผู้หญิงผู้หญิงนี่คือผมเน้นน้ำหนักบ้างแล้วนะครับในใบหน้าเขา เห็นไหมเอ่ยเห็นจมูก เปลือกตาริมฝีปากต่างๆจะมีมิติแล้วครับเส้นผมก็เติมแล้วเห็นไหมฮะ แต่ตรงคออะไรเนี่ยยังไม่มาไม่ถึงแล้วก็เสื้อผ้าก็ยังน้ำหนักไม่ถึง ก็จะไล่เติมไปเรื่อยๆครับเนี่ยระหว่างนั่งทำผมก็เลย เอาไหนๆก็ไหนๆเพื่อนๆเขาอยากเห็นก็มาอธิบายเผื่อจะเป็นแนวทางนะครับ สาเหตุที่ต้องรองพื้นอันนี้สรุปก่อนที่จะจบคลิป เวลาเราระบายลงไปเลยมันเป็นเม็ดกระดาษขึ้นมาแต่ถ้าผมทำอย่างเงี้ยไว้ก่อนเนี่ย เดี๋ยวผมไหนๆก็ไหนๆนะลองดูสักนิด อันนี้ผมรองพื้นด้วยสีอะคริลิกใช่ไหมครับ พร้อมกันนั้นผมก็เน้นน้ำหนักด้วยสีอะคริลิกทีนี้พอผมเอาสีไม้มาทาเนี่ย มันจะเนียนและนุ่มสวย เวลามันขึ้นเม็ดขึ้นมามันก็คือเม็ดของสีที่ผมรองพื้นเอาไว้มันไม่ใช่สีขาวของกระดาษนะครับ เพราะงั้นที่เพื่อนๆเขียนเอาสีไม้ไปเขียนเพียวๆลงบนกระดาษเลยเนี่ยไม่ใช่ว่ามันผิดนะฮะมันไม่ได้ผิดเพียงแต่ งานที่ได้มันจะขึ้นเม็ดของเนื้อกระดาษทั้งนี้อยู่ที่ความชอบของเพื่อนๆครับแต่โดยส่วนตัวผมต้องการให้มันเนียบผมก็เลยทำการรองพื้นนั่นเองนะครับที่มาที่ไปที่ผมเขียน เป็นการผสมกันด้วยสีอะคริลิกวาดให้เหมือนสีน้ำแล้วก็เอาสีไม้มาเก็บ ก็เลยเรียกว่าเทคนิคผสมสีอะคริลิกกับสีไม้นะครับ เนี่ยอย่างเงี้ยเห็นไหมครับสีไม้นะครับนี่สีไม้ Master Art Series ชนิด100สีนะครับ เพื่อนหรือยี่ห้ออื่นก็ได้ครับที่ของเพื่อนๆมีนี่ลองทำเหมือนผมดูก็ได้ เห็นไหม มันจะไม่เห็นเม็ดกระดาษขาวๆเพราะมันจะเห็นสีที่เรารองพื้นไว้แทน ลองดูตรงส่วนที่ผมยังไม่ได้ลงสีฟ้าไปบ้างลงเอาแถวๆนี้ลองดูครับ ทีนี้มันจะฟุ้งๆสวยๆบอกไม่ถูกมันเป็นเรื่องของความชอบ เนี่ยครับ เห็นไหมเอ่ย สมมติพอสีขาว นะอันนี้สีขาวนะครับ นี่มาเติม สีไม้เนี่ยมันจะมี เพื่อเวลาเพื่อนๆซื้อมาเนี่ย ให้ดูไส้ของสีด้วยนะครับ ไส้ของสีเนี่ยถ้ามันแข็งเกินไปเนี่ย มันจะขูดกระดาษให้เป็นมันๆขึ้นมาเป็นไข นะครับ Master Art นะฮะที่ผมใช้เนี่ยยี่ห้อ Master Art นะครับ จะนุ่มกำลังดีไม่แข็งเกินไปแล้วก็ไม่นุ่มจนเกินไป นุ่มเกินไปหมายถึงยังไง คือไส้มันเปาะง่ายเวลาเรามาขูดๆอย่างเงี้ยมันหักเดี๋ยวก็หักเดี๋ยวก็หักนะครับเพราะงั้น เราต้องหาว่าเราชอบแบบไหนยี่ห้อไหนที่เราใช้แล้วเข้ามือกับเรานะเหมือนเราใช้พู่กันนะครับว่ามันจับแล้วมันเข้ามือเรานะตัวนั้นแหละยี่ห้อนั้นแหละคุณก็ซื้อเบอร์อื่นเพิ่มมานะครับ ยี่ห้ออื่นเขาก็ทำได้ดีเช่นกันเพียงแต่ว่า มันเป็นความถนัดของใครของมันนะฮะผมไปใช้ผสมกัน ผมใช้ Master Art นะครับนี่แบบซีรีส์100สีแล้วก็ใช้ของเรนาซอง ที่เป็น ไหนแป๊บหนึ่งนะครับ เป็นแท่งแบบเนี้ยอย่างเงี้ยนะ ยี่ห้อเรนาซองนะครับเป็นเกรด artist ตัวนี้ไส้จะนิ่มๆ เวลาผมจะเข้าซอกหลืบๆเนี่ย เข้าไม่ค่อยได้มันจะหักเพราะมันนิ่มมันเอาไว้สำหรับเกลี่ยไปฟุ้งๆเนียนๆเนี่ยมันจะทำได้ดีมากนะครับ พอจะเข้าซอกหลืบเล็กๆผมก็จะใช้ Master Art เข้าไปเราให้แหลมแล้วก็จะเกลี่ยเข้าไปได้นะครับเพราะงั้นเราต้องดูว่า เราจะเอาอะไรผสมกันนะครับเอาใช้สีไม้ของเราเนี่ยยี่ห้อไหนบ้างนะครับของแต่ละยี่ห้อก็ มีดีของเขาไปแล้วแต่เขาจะ สร้างมาสำหรับทำงานในประเภทไหนเราก็ต้องดูความเหมาะสมนะครับ เนี่ยอย่างนี้นะครับเห็นไหมฮะ เน้นน้ำหนักแล้วดูนูนยังไม่เน้นรองพื้นเฉยๆสองข้างนี่รองพื้นนี่รองพื้นเห็นไหมครับมันยังแบนๆอยู่ เขาจะยังแบนดูหน้าก็ได้ครับหน้ายังแบนอยู่ คนนี้เริ่มนูนเพราะเน้นน้ำหนักแล้ว เนี่ยครับนี่คือขั้นตอนที่ผมทำงาน สีอะคริลิกผสมสีไม้นะครับลองดูครับเพื่อนๆเพื่อเป็นประโยชน์ผมก็เลยถ่ายมาให้ดูขั้นตอนที่ผมจะทำงานขั้นต่อไปแล้วนะครับวันนี้ ขอบคุณครับที่รับชมคลิปวิดีโอหวังว่าคำแนะนำในวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์และเป็นแนวทางให้กับเพื่อนๆนะครับ ขอบคุณที่รับชมครับสวัสดีครับ